สวัสดีครับผมท็อปจาก MOTUL THAILAND นะครับ วันนี้ผมอยู่กับน้อง
แพรวาค่ะ
เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับน้องแพรวา
วันนี้นะคะเรามาดูนักแข่งค่ะ ที่เชียงใหม่ค่ะ
อ๋อ ที่เชียงใหม่เลย
ใช่
แล้วน้องแล้วน้องแพรวาก็เป็นคนที่นี่ด้วยใช่ไหม
คนเชียงใหม่เจ้า
อ่า คนเชียงใหม่นะเจ้า ก็ Motul เรานะครับ วันนี้เราก็มามีการจัดบูธกิจกรรมที่หน้างานของรายการแข่งนี้นะครับ นอกจากนั้นอ่ะเราในรายการนี้นะครับ เราก็มีนักแข่งที่เราสปอนเซอร์อยู่ในรุ่น Altis One Make Race แล้วก็
ค่ะ
Yaris One Make Race นะครับ มีทั้งหมดสามคันนะฮะ ก็
ค่ะ
ยังไงฝากเชียร์เดี๋ยวผมจะพาไปให้รู้จักในรายการนี้แล้วกันนะครับติดตามชมนะครับ
ค่ะ
โอเค วันนี้เราก็แข่งขันเสร็จสิ้นแล้วนะชิบะ วันนี้เป็นไงบ้างครับ พูดเลยครับ
โอเค ครับเอ่อวันนี้ก็บอมสตาร์ทออกที่สามครับ
ออกที่สาม
ครับ
ตลอด race เนี่ย มันมีอะไรบ้างไหมมีแบบ
ที่ที่แต่อยากได้ที่นู่นใช่ไหมครับก็ผมรอประมาณสิบรอบเป็นถ้าได้
จากที่หนึ่ง
follow follow ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเอ่ออีกอีกสิบรอบเป็น
อ่า follow ครับ
push push อ่าอืมก็
ครับ แต่แต่แต่สุดท้ายก็ได้จบเป็น position ที่สอง
โอเคครับ
ใช่ไหม แล้วก็ยังไงให้ชิบะฝากผลงานหน่อยแล้วกันว่า
อ๋อก็ ก็วันนี้กวนแล้วก็ transmission สบายแล้วครับเออเป็นน้ำมัน
อ่าฮะ
Motul ครับขอบคุณมาก ๆ ครับ
ก็เดี๋ยวเจอกันสนามหน้าที่บุรีรัมย์
ใช่ครับเป็นสนามสุดท้ายแล้วครับ
ครับ สุดท้ายแล้ว
ครับ
ก็เป็นสนามแล้วรอดูว่า
ใช่ครับ
overall เราจะยังไง
อืม ใช่ครับ
อ่า
ครับ
ก็ฝากผลงานหน่อย
ผมชื่อเคนทาโร่ชิบะมาจากญี่ปุ่นครับ ผมแข่งโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตเอ่อเอารุ่น Altis ใช่
อ่ะเอาติส
รุ่น Altis จี อาร์ Sport ครับ ก็รถผมหมายเลขสามครับเจอผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ยังไงก็ฝากเชียร์ชิบะด้วยครับ กับทีม Motul ของเรานะฮะผม
ทีม Motul ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ สุดยอดมากครับที่สอง
อันนี้ผมครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่สุดยอดนะครับ เอาครับผมน้องแพรวาเราอันนี้มาความรู้จักนักแข่งคนหนึ่งนะ
สวัสดีครับ
หล่อมากนักแข่งคนนี้หล่อมาก
ก็
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ได้ไปไง แนะนำตัวหน่อย
กัปตันนะครับจะขับยาริสหมายเลขสามสิบเก้าครับนิพิพลวัฒนาดิตครับ
รายการนี้เป็นไงบ้างฮะตั้งแต่ตอนซ้อม
จริงๆซ้อมมาดีครับ อยู่อันดับสอง แล้วก็ออกตัวดีก็คือขึ้นมาอยู่ที่อันดับหนึ่ง แต่ด้วยความผิดพลาดของเราเองก็อันดับตกมานิดนึงครับแล้วก็จบจบมาที่อันดับสี่ครับ
อ่า นิดหนึ่งนิดหนึ่ง จบสี่อย่างน้อยก็ยังได้โพเดียม
ครับ ใช่ใช่ครับ ก็ยังดีครับ
แล้ววันนี้รถสภาพเป็นไงบ้างแบบ feel feeling ขับดีไหม
รถรถ
สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
รถสภาพเต็มร้อยครับ แล้วก็จบเต็มร้อยด้วย หมายถึงว่ารถสภาพไม่เป็นอะไรเลยครับ ไม่มีกระแทกอะไรเท่าไหร่ครับ
อ่า ก็คือน้องกัปตันก็เป็นหนึ่งที่เราสปอนเซอร์นะครับด้วยน้ำมันเครื่องโมตุนนะครับผมเป็นไงบ้างน้ำมัน
ใช่ใช่ครับ ก็อย่างที่เรารู้กันครับ ก็เกือบทุกสนามครับที่ผมได้ถ้วยก็เพราะว่าโมตุลด้วยที่เป็นสปอนเซอร์ครับ
โอ้โห ดีมากเลย ยังไงก็เดี๋ยวสสนามหน้าสนามสุดท้ายเนาะนี่สนามที่สี่แล้ว
ตัว ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราดูว่า overall ของกัปตันจะเป็นไงบ้าง
ได้ครับ ก็ครั้งที่แล้วเคยเคย qualify ได้อันดับสองเอ้ยซ้อมมาแรกอันดับสอง
อันดับสอง สนามเพราะสนามที่แล้วคุณคุณแพ้ผล
ใช่โดนฝนแล้วก็เลยอันดับตก แต่คิดว่าถ้า
<laughs> อ่า
สนามสุดท้ายนี้ไม่มีฝนก็คิดว่าน่าจะได้อันดับดีแล้วก็น่าจะได้ถ้วยอีก
อ่าเดี๋ยวเรารอดูกันสนามหน้า
ได้ครับ
ฝากผลงานหน่อยแล้วกัน
ครับ สวัสดีครับ กัปตันนิมิพลวัฒนานิตนะครับ หมายเลข สามสิบเก้า ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ในรุ่นยาริสครับ ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกัปตันกันที่สนามหน้าเนาะโอเคไงฝากผลงานแล้วก็ติดตามกัปตันด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจโมตุนด้วยนะครับ